ฮัลโหล
เยี่ยมครับ อ่ะอีนางลุงก็อยู่นี่ ไอ้อย่างละแก้วฮะ เดี๋ยวก่อนเปิดห้องเปิดแรกเดี๋ยวเจ๊กะ ห้องเปิดเต็มกันนะเจ้า ฮะ เปิด
เปิดหน้ากัน
รอแป๊บนึง
คนมาบ่อยเนาะคนมาส่งความ
คนยังไม่รู้จักโรงแรมซ้ำตัวให้
แต่
มันขอพี่โจ
หาทักเดียว
เพราะว่าเขาอีทเขานางเคียงมา11 ชั่วโมงกันตัวเหย ฮะ <laughs> วิว โรงแรม โอ้มันแปลงใหม่ นี่ห้อง อันนี้พิเศษ ห้องพิเศษ ฮะ
We already talked with people who work here.
She work here.
Ah, okay, we know what.
ถึงบ้านเราจะครอบอาบน้ำเราเรียบร้อย เก็บของ ละ
What you say?
เท่า
ก็อยู่เดี๋ยววะ
แต่เดี๋ยวก่อนเด็กน้ำได้อาบตัวนี้ แต่แกไปตรง อันนั้นแสงไฟเนี่ยนะ ห้ามมันจะมาแจ้งอ่ะ
แสงไหนมานี่ต้องก็นี่แหละ แล้วก็สิ่งนี้แหละ
อ๋อ
เพราะว่านี่อันสายอันไหนสายอัน กล้องเนี่ยตกลงมาในตัวของ
นี่ ว่าพี่จันแก้ว งามงาม น้ำยังได้อาบแต่ละเขาอยู่โรงแรม มะม่วงเสร็จเราแน่นี่ค่ะ พริกงามงามดู ดู ถึงบ้านตอนเที่ยงพอดี แต่กำลังได้ถ่าย อันนี้รถปิกอัพร้านเบาเอามาเฮอใจพอมันหลายคน กลัวมันจะไม่พอไซส์นะคะ ไอ้หยา ห้องครัว ห้องครัวเข้าสบายละ ม่วงบนเนี่ยเต็มต้น กล้วย กล้วยไข่ <laughs> จันแก้วมัดไว้จันแก้วก็แผลมามัด บ้านมีแต่รถไม่มีคน นี่ก็บ้าน เดี๋ยวคนจะบอกทำไมไม่ให้นอนบ้านบ้านมันก็มีสามห้องนอนมีจันแก้วอยู่คนเดียวเนาะมีห้องนี่จันแก้วนอนห้องนี่อีกห้องหนึ่งก็ไม่มีคนอยู่ร้านบ่าวไปลำปาง แล้วก็จะมีบนบ้านหนึ่งห้อง แต่ว่านอนโรงแรมล่ะสะดวกดิ อยู่แถวนี้มันเสียงดังเพราะบ้านสมศรีมันใกล้วัด บ้านเรามันใกล้วัด มันก็เลยต้อง เพราะว่าวัดอยู่บนหัวนี่ มันเสียงดัง Key car for pick up.
Okay.
Small car inside there.
Okay.
อันนั้นเปร้านบ่าวซื้อมาให้ จะครอบเฮียฟื้น
Ah, honey, take shower.
Yeah, I go now.
Okay. But you'll be more fresh and feel more nice.
เออ We can go buy, we have to buy
Okay.
แต่มาถึงกำคิดอย่าง ร้านบ่าวมันอยู่ด้วยร้านบ่าวอยู่ลำปาง Tell him for come with bus.
Yeah. I tell it.
นี่ไงจอบนี่นี่นี่ขบก มันไม่เหมือนที่จาขอบซื้อมาเห็นไหม มัน ไม่เหมือนของเมือง ไทย
I tell everybody in my family he's such a clever boy and so good with his hands and do stuff. He has to come.
Yes.
Everybody want to see this
แก้ว call him to come นี่มันไม่เหมือนของเมืองไทย ตัวนี้
hat for everybody.
หมวก What people have to do, we not have to do nothing. ฮ้อน ฮ้อนอบอ้าว บ้านน้ำสีก็มีห้องเดียวนะคะ บนบ้านเนี่ย อันนี้ห้องครัว ขนมให้เพื่อนขึ้น